TataTitiToto
ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกัน TataTitiToto ไดโนมหัศจรรย์
ตอนเล่นจานร่อน
เช้าวันนี้TataTitiToto เล่นอะไรกับเพื่อนๆที่ทาวแลนด์นะ
TataTitiToto เล่นเก่งจัง
รับนะตีตี้
แม่นมากพี่โตโต้
โอ้ยฉันร่อนเก่งกว่าเยอะ
ร่อนมาเลยตาต้า
รับเก่งมาก
เจนเจมมาเล่นจานร่อนกัน
ฉันเล่นไม่เป็น ฉันดูพวกเธอเล่นดีกว่า
ฉันเล่นเป็นร่อนมาเลยโตโต้
ต้องขยับให้ห่างๆกันก่อน
ห่างเท่านี้พอไหม
พอแล้วเจมส์เริ่มเลยพี่โตโต้
รับนะตีตี้อึ๊บ
ร่อนได้นุ่มนวลมากรับนะตาต้า อึ๊บ
น้ำหนักและทิศทางของพี่ตีตี้เยี่ยมมากแทบไม่ต้องขยับตัวก็รับได้สบาย
มัวแต่ชมกันอยู่นั่นแหละร่อนมาเลยตาต้า
ใจร้อนจริงๆเลยเจมส์เอ้าอึ๊บ
ร่อนแบบพวกนายจะสนุกตรงไหนมันต้องร่อนให้เร็วแรงและเดียว เอ้าอึ๊บ
เจมร่อนให้ใครรับเนี่ย
มีสายไปสายมาด้วย
แรงแบบนี้ใครจะรับได้
ใครรับได้ก็รับไป
เหวอเลี้ยวเข้าบ้านไปแล้ว เข้าไปดูเร็วเจมส์
พี่เจนไปดูให้หน่อยสิ
เข้าไปด้วยกันเดี๋ยวนี้
ก็ได้
แย่แล้วรูปปั้นสองตัวนี้พ่อเพิ่งซื้อมาซะด้วย
คอหักเลยทำไงดีล่ะพ่อรู้ต้องโกรธเราแน่เลย
เราที่ไหนฝีมือเจมส์ล้วนๆเลย
เอาเถอะยังไงก็ต้องช่วยกันซ่อมพี่ตีตี้พี่โตโต้ซ่อมเก่ง
ช่วยซ่อมได้ไม่มีปัญหาแต่เจมส์ต้องช่วยซ่อมด้วย
ก็ได้ตอนนี้พ่อออกไปข้างนอกเราต้องซ่อมให้เสร็จก่อนพ่อกลับมา
งั้นเจมไปหากาวมาโดยด่วน
เอ๊ะกาวอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ในห้องทำการบ้าน
เจมเนี่ยหาเรื่องทำของพังอยู่เรื่อย
เจมส์ยังเด็กก็ต้องทำผิดบ้างถือเป็นโอกาสได้เรียนรู้
เจมส์ทำคอหักสองตัวเลยเหรอ
ใช่ สงสัยจานร่อนลอยมาถูกตัวหนึ่งแล้วล้มไปกระแทกอีกตัวหนึ่ง
ดีนะไม่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
แม่นจริงๆเลยเจมส์ต้องจับคู่ตัวกับหัวให้ถูกไม่งั้นต่อไม่ได้
ฉันว่าหัวนี้คู่กับตัวนี้ ส่วนหัวนี้ก็คู่กับตัวนี้ เย้ ถูกด้วย
ได้กาวมาแล้ว ลงมือซ่อมกันเร็ว
เอาละประกอบเสร็จแล้วตอนนี้ก็ต้องรอให้กาวแห้ง
ขอบใจ TataTitiToto ที่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรทีหลังจะเล่นอะไรก็ต้องระวังเข้าใจไหม
ระหว่างรอกาวแห้งเรากลับไปเล่นจานร่อนกันต่อดีกว่า
ก็ได้แต่เจมส์ต้องเล่นอย่างระวัง
ได้เลยไปเร็ว เอาอึ๊บ
โอ้โหเล่นอะไรกันเนี่ย
ขอโทษครับพ่อแล้วรถพ่อไปไหนล่ะครับ
ก็พ่อได้ยินเสียงเล่นกันไม่อยากขัดจังหวะเลยจอดรถไว้หน้าบ้าน
สงสัยวันนี้ต้องหยุดเล่นจานร่อนแล้วล่ะ
ถ้าน้องๆจะเล่นอะไรที่ต้องมีการขว้างหรือโยนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ